สวัสดีครับผมพงศิริจงตั้งใจกุลอาสาสมัครพละศึกษาศูนย์สร้างสุขทุกวัยดอนเมืองครับ วันนี้ผมจะมาสอน 4 ท่าบริเวทการสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันนะครับทำได้ง่ายๆที่บ้าน จะทำยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ ท่าที่1นะครับจะเป็นท่าวิดพื้นธรรมดาเลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราจะวางมือไว้ให้ตรงกับไหล่นะครับวิธีเล่นลงอย่างช้าๆนะครับ ปึ๊บขึ้นอย่างนี้นะครับเราจะทำไปทั้งหมด15ครั้งเป็น1เซตนะครับระหว่างพักเซตละ1นาทีนะครับจะทำทั้งหมด3เซตครับ นับเลยครับ2 3 4
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
หลังจากนั้นนะครับเราจะพัก1นาทีแล้วก็เริ่มทำเซตต่อไปนะครับทำทั้งหมด3เซตครับ ท่าที่2นะครับ จะเป็นการสควอตนะครับ เราจะอ้าเท้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เวลาลงอย่าให้เข่าเลยปลายเท้านะครับจะทำทั้งหมด15ครั้งครับ 1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครับ
เราจะทำทั้งหมด15ครั้งนะครับแล้วก็เราจะพัก1นาทีเช่นเดียวกันครับ ท่าต่อไปนะครับท่าที่3จะเป็นท่าวิ่งเข่าสูงนะครับ คราวนี้เราจะจับเวลานะครับเราจะทำทั้งหมด30วินาทีเป็น1เซตนะครับทำทั้งหมด3เซตจะทำอะไรเดี๋ยวดูครับ ปึ๊บ เข่าสูงนะครับ อีกนิดเดียว4 3 2 1โอเคครับ ท่าที่4นะครับ เราจะทำเหมือนวิดพื้นเลยแต่นี้เราจะแตะสลับข้างที่หัวไหล่นะครับหลังจากที่เราพักกล้ามเนื้อหลังจากที่เราวิดพื้นไปท่าแรกนะครับเราจะมาทำท่าสุดท้ายกัน วิธีการนะครับ แตะ ไหล่สลับข้างอย่างนี้ไปมานะครับ จะทำทั้งหมด15ครั้งนะครับ1 2 3 4
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
เราจะทำอย่างนี้เป็น1เซตนะครับพัก1นาทีทำทั้งหมด3เซตครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับคลิปต่อไปนั้นผมจะมานำเสนออะไรฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ